สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้ผลงานเรา
เกินคาดครับผม
ชื่อ
เพชรบ้านดอนเพชรแสงทองครับ
เพชรบ้านดอนเพชรแสนทอง
ครับผม
ชื่อนี้ได้มาอย่างไรครับ
ก็เป็นจากบ้านครับผมตั้งตามพี่
อ๋อเป็นไงผลงานเราไฟต์นี้พอใจไหมอะ
พอใจมากครับ
พอใจมากพอใจมากจุดไหนที่เราพอใจ
ก็ น็อกไม่คิดว่าจะน็อกได้
ลูกไหนที่เราทำได้วันนี้ครับ
เตะซ้ายนะครับ
เตะซ้าย
ครับผม
ชนะน็อกเลยยกที่ สอง ชนะไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ไหนติดต่อกันครับ
เพิ่งชนะครับผมเพิ่งกลับมา
อ๋อเพิ่งกลับมาแจ้งเกิดเป็นไงร่างกายเรากลับมาไฟต์นี้ชนะได้แล้ว
ก็ ดีขึ้นครับผม
ดีขึ้น
ครับผม
แล้วคิดว่าพิกัดไหนเหมาะสมเลยหลังจากนี้
ไม่เกิน115
ไม่เกิน115ปล่อยๆแล้วเท่าไหร่ครับน้องชาย
55 56
ถ้ากดต่ำสุดได้กี่ปอนด์
ต่ำสุดประมาณ112ครับ
112ทำได้โอ้สุดยอดเลยแล้วในใจอยากแก้มือใครไหม
ยังครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์นะ
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับผมเพิ่งกลับมา
ได้หมดเลยนะแล้วมีจุดไหนต้องไปเสริมปรุงแต่งให้มันดีกว่านี้ครับ
การป้องกันครับผมยังไม่ดีเท่าไหร่
ลูกไหนอีก
นี่แหละครับการฟิตซ้อมผม
ต้องให้แข็งแรงกว่านี้
ครับผม
มีอาชีพไหมไฟนี้
ไม่มีครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องทางบ้านครับที่ช่วยเชียร์ผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มอนะครับที่ช่วยซ้อมให้
ยินดีด้วยครับน้องชาย